โอ้จุลุจิลิงามขนาดเจ้าแม่นทั้งนั้นเลยงามเห็ดข้าวเหลียงเจ้านี่โอ้มาม่อนนี้เจ้าเห็ดทั้งนั้นเลยภัตตาคารบ้านนาสวัสดีเจ้าวันนี้ขึ้นดอยแหมแล้วเนอะขึ้นดอยมาพอมีเห็ดก็เป็นว่าปะเห็ดแจ้เลยเจ้าเห็ดขะเหลืองมีสองจีพัดเดินมาตะกี้อันนี้จีหนึ่งอันนี้เห็ดอย่างหมูเนี่ย
เห็ดลม
อ๋อเห็ดลมเจ้าเห็ดลมหลังเขียววันนี้มาได้เลยสองจีเนอร์อืมมันยังออกเรื่อยๆนะเจ้านี่ขึ้นมาตรงบนนี้แฮมนี่อันนี้บานละตรงบนท่านจีบานก็ยังงามอยู่เจ้าราคาดีเนอะเห็ดบเดียวนี้เนาะจานละห้าสิบบาทเจ้า
โอ้หักเลย
เอาไปจ้ะดึงตังรูปมันกะถ้าดึงตังบนมันก็หักอ่ะ
ดอกมันเริ่มเหี่ยวแล้วมันแห้ง
อ่าอันนี้ที่ไปเห็นนี่เจ้าอ๋ออันนี้ก็เห็ดข้าวเหลียงเจ้าเหลียงอันฮัมนี่โอ้จุลุจิลิงามขนาดเจ้าแม่นทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเหยียบ เขี่ยดูเลยป่ะ
เออเอาเลยเอาเลย
มันกำลังออกเลย
ดูเอาเลย
เขี่ยได้ครับมามา
นี่
อันนี้มันม้วยนะคน
เห็ดข้าวเหลียงเจ้าอ่า
ไก่ปากกระตักกระตักแถวนี้มีป่ะ
อันนี้มาเอาแล้วจะเอาอันนี้ดีกว่าแล้วก็อันนี้พอแล้วเนาะอืมกี่ตรงไหนนี่เจ้าดอกหนึ่งแล้วนี่ก็จะเป็นบาอันอุ้ยโอ้กับบะหินเนี่ยกลางมันจริงเนาะมันชันเจ้ามื่นขนาดเลยบานนี่จะเอาไปดองเห็ดส้มโอ้อันนี้งามเห็ดขลามเจ้ายังใหญ่เลยเด้อสวยมาก
นั่นปกติ นี่นี่ดอกตูมนี่
หนึ่ง โอ้อันนี้มีแต่จีจีเจ้านี่อ่างามมากนี่
แจ้งเพิ่งเห็นจี
โอ้ย เด็ดได้จุลูกมันให้อย่างเดียวเดี๋ยวกันตีนมันหักไหมอ่ะเอาบ่ตีนเนาะเอาละได้ตัวเอง
ฮะครับ
อ๋อนี่จีสองดอกเจ้าสองจีอันนี้จี
เป็นจีอยู่เนี่ย
นี่
มันออกแถวๆนี้นะนี่เนี่ย
สองดอกเจ้ากำลังงามเลยอ่าอันนี้ก็งาม
โอ้เริ่มเจอดอกตูมแล้ว
โอ้มาม่อนนี้เจ้า
มาตะวันนี่
เห็ดทั้งนั้นเลยทั้งลุ่มนี่ดูหั่นกับแม่นถ้ามาตะวานี่งามกำลังจีเลยเจ้านี่ข้างๆพัดนี่แหมนี่ดูดูเนี่ยแม่นทั้งนั้นเจ้าแต่บ่เอาละบานเนี่ยบานๆแบบนี้บ่เอาละเจ้าแม่นทั้งนั้นเลยบริเวณนี้เห็ดทั้งนั้นโทษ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 ดูจีก็มีเจ้านี่เอาจีจีก็เปาะลงนี่บานบ่ต้องเอาละอ่านี่บานๆแบบนี้บ่เอาละเจ้านักแกต้องตาดีๆเจ้าหันทำจีหนึ่งอืมโอ้งามเอาขี้ดินออกแค่น้อยเด้อปัดปัดออกแค่น้อยอืมบรรยากาศบนดอยเจ้าที่พัดมาตอนนี้ก็คือจะสามโมงแล้วเนี่ยโอ้โหตังลุ่มนี่แดดขนาดเลยขึ้นมาตรงบนนี่ยังครึ้มอยู่เลยเจ้ายังเย็นๆอยู่เลยเนาะนี่อยู่นี่สามดอกเจ้างามอันละขุดท่านกัน อืม อ๋ออันนี้เห็ดขลานเจ้า ดอกหนึ่ง ตูมๆเนี่ย มันบานกันเตี้ย
เนี่ยสักวันพูกอย่างเหือเนี่ยเนาะนั่นเพราะนี้น่ะ
อืม สวยเจ้า สองดอกดูงาม เห็ดข้าวเหลียงเจ้านี่
นี่
สองดอกเจ้า อันนี้ยังไงเลย
น่าไข่มันเห็นไหม
อันนั้นบานละ
ในตีนเห็นไหมไข่มันในหินเนี่ย นี่
ส่วนนี้ต้นไข่จุลุจะออกแล้วนี่ งามเจ้า
ถ้าวนแดดเผามันจะเหี่ยวเลย
นั่นเนาะ
นั่นแหละดอกนั่นดอกนั่น
อันนี้แดดดอกนี่เหี่ยวละ อันนี้จากตะกี้ว่าสองเป็นสามเจ้า <laughs> อยู่ตรงปูนหันเป็นสองแต่สาม โอ้สี่เนาะเป็นไข่อยู่ อืม นี่ สภาพตรงบนนี่ค่อนข้างจะ อ่าแดด นิดหน่อยเจ้า แดดมีแต่มันบ่ฮ้อนอันนี้บานแล้วเนาะ ยังบานเลยเนี่ย โอ้ดอกนี้งาม ดู หันแหมดอกหนึ่ง อันนั้นหอยกินแล้วแบ่งไปหน่อยหนึ่ง ลงดอยติดกันแล้วเจ้า เพราะว่า ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ ไปลงดอยกันลุยลุยแล้วเจ้า <laughs>